ไอเทมที่แม่ท้องจะต้องมีนะจ๊ะ จำเป็นมากๆ ควรจะมีไว้เลยอะคือเวลาเราใส่กันโป้งกันโปได้นะคะ พัดยาดมพัดยาดม สามารถแบบว่าแมทกับน้อง <laughs> บอกได้คำเดียวว่ามันดีมากมันเลิศมากสำหรับแม่ท้องมากๆ สวัสดีค่ะทุกคนปีโป้เองนะคะใน Channel Pipo DIY นะคะวันนี้ปีโป้จะมาแนะนำไอเทมเด็ดที่แม่ท้องควรจะมีนะคะปีโป้จะแชร์จากประสบการณ์ของปีโป้แล้วกันเนาะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยปีโป้ก็ท้องได้เจ็ดเดือนแล้วปีโป้ก็จะรวบรวมของต่างๆที่จำเป็นจริงๆสำหรับแม่ท้องนะคะสำหรับใครที่เป็นแม่ท้องมือใหม่เนาะก็ดูคลิปนี้ได้เลยสิ่งที่จำเป็นที่สุดที่แม่ท้องควรจะมีแล้วก็เตรียมตัวเอาไว้ได้เลยนะคะสิ่งแรกเลยก็คือเรื่องของชุดชั้นในต่างๆนะคะที่มีการปรับไซส์ขึ้นนะปีโป้แชร์จากประสบการณ์ของปีโป้แล้วกันเนาะคือปีโป้อะนมหน้าอกเนี่ยมันไม่ได้ใหญ่เลยแต่ช่วงตัวของเราเนี่ยมันจะขยายใหญ่ขึ้นเพราะฉะนั้นไอเทมที่เราจะต้องมีก็คือทาดาสิ่งนี้เลยนะคะตัวนี้เนี่ยเขาเรียกว่าตะขอเสื้อในนะคะนี่แบบนี้เขาจะมีให้เลือกหลากหลายเลยพวกนี้เนี่ยสามารถหาซื้อได้ตามร้านชุดชั้นในต่างๆมีขายหมดปีโป้ซื้อที่ยูเนียนมอลล์แล้วก็แพลตินัมประตูน้ำนะคะราคาก็จะอยู่ที่ประมาณหลักสิบเช่นอันนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณอันละสิบห้าบาทนะคะแล้วก็จะมีแบบยาวแบบนี้ด้วยนี่แบบนี้สองตะขอแบบนี้อันนี้น่าจะยี่สิบห้าบาทแล้วก็แบบสามตะขอแบบนี้นะคะอันนี้น่าจะอยู่ที่ราคาสามสิบบาทประมาณนี้ราคาประมาณหลักสิบไม่เกินนะคะก็อันนี้คือจำเป็นมากๆเขาก็จะมีให้เลือกหลากหลายสีเลยไม่ว่าจะเป็นสีดำแบบสามตะขอ หรือสองตะขอหรือสีเนื้อหรือสีขาวก็มีเหมือนกันนะก็ซื้อเก็บๆเอาไว้เลยส่วนวิธีการใช้นะนี่ก็คือเสื้อในของเราปกติแต่เราจะขยับขยายตะขอก็คือเกี่ยวตะขอกับเสื้อใน ตัวเดิมแบบนี้เห็นไหมคะตะขอเขาก็จะมีความยาวมากยิ่งขึ้นถ้าเกิดใครรู้สึกว่าช่วงตัวมันขยายมากเนี่ยก็ซื้อแบบนี้มา standby ไว้ได้เลยแบบนี้อ่ะจะเป็นแบบนี้ แล้วเราก็สามารถติดตะขอเสื้อในได้ตามปกติเลย เพียงแค่ขยับไซส์ช่วงตัวเท่านั้นเอง นี่เทคนิคของปีโป้ก็คือแบบนี้เลยเพราะว่าช่วงอกของปีโป้เนี่ยไม่ได้ขยายใหญ่อะไรมากนะคะนี่ แนะนำเลยว่าแม่ท้องควรจะมีสิ่งนี้ติดตู้เอาไว้เลยนะคะอีกหนึ่งอย่างที่ปีโป้อยากจะแนะนำนะคะสำหรับใครที่กำลังท้องอยู่ชุดชั้นในเนี่ยพยายามเลือกชุดชั้นในที่ไร้โครงนะคะเพราะว่ามันจะทำให้รู้สึกสบายตัวมากกว่าปีโป้จะชอบใส่ชุดชั้นในแบบนี้ ก็คือไม่มีโครงไปเลยนะคะ อันนี้ปีโป้สั่งจากใน Instagram เดี๋ยวถ้ายังไงจะขึ้นชื่อร้านไว้ให้นะ มาในส่วนต่อไปกันบ้างก็คือส่วนของกางเกงในนะปีโป้แนะนำแม่ท้องทุกคนให้ใส่กางเกงในไร้ขอบไร้ตะเข็บไปเลย เพราะว่ากางเกงในพวกนี้จะทำให้รู้สึกสบายตัวมากยิ่งขึ้นไม่อึดอัดนะคะ ก็คือเป็นกางเกงในแบบนี้ นี่เป็นกางเกงในแบบนี้นะคะ ก็คือไร้ขอบไร้ตะเข็บไปเลย ก็คือสามารถหาซื้อได้ตามร้านสรรพสินค้าทั่วไป หรือว่าใครจะสั่งกางเกงในสำหรับคนท้องโดยเฉพาะเลยก็ได้นะคะ อันนั้นก็จะสบายตัวหน่อยแต่ปีโป้เนี่ยมีกางเกงในแบบนี้อยู่แล้วก็คือใส่สบายมาก ก็เลย happy กับสิ่งนี้ แต่เวลาเลือกไซส์อะพยายามเลือกไซส์ที่มัน เอ่อใหญ่กว่าปกติสักหนึ่งไซส์ เช่นปกติอะปีโป้ใส่ไซส์ S ใช่ไหมครั้งนี้ปีโป้ก็จะซื้อประมาณไซส์ M ไซส์ L เพื่อที่เวลาใส่แล้วจะได้รู้สึกสบายไม่อึดอัดมากนะคะ นั่นแหละก็คือเทคนิคของปีโป้นั่นเอง ไอเทมอีกหนึ่งอย่างที่แม่ท้องควรจะมีก็คือเรื่องของกางเกงซับในสำหรับคนท้องนั่นเองทุกคนจะเป็นแบบนี้ นี่คือกางเกงซับในสำหรับคนท้องนะทุกคนนี่ปีโป้เลือกเป็นขาสั้นมานะคะ สีดำแบบนี้จะเป็นเอวสูงแบบนี้นะคะ แล้วก็ตรง ตรงขอบเอวอ่ะจะเป็นยางยืดแบบนี้ที่เราสามารถปรับไซส์ได้ อันนี้ก็คือใส่ได้ยันคลอดเลยนะ แนะนำว่าแม่ท้องควรจะมีติดตู้เอาไว้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีดำหรือสีเนื้อแบบนี้ สีเนื้อเนี่ยควรจะมีไว้เลยอ่ะ คือจำเป็นมากๆ เวลาเราใส่กันโป๊งกันโป๊ได้นะคะ ลักษณะเขาจะเป็นแบบนี้ แล้วก็ข้างในเนี่ย จะมียางยืดแบบนี้ไว้ปรับไซส์ได้นั่นเองนะคะ กางเกงซับในสำหรับคนท้องเนี่ยปีโป้สั่งซื้อใน Facebook นะ ถ้าปีโป้จำได้ปีโป้จะขึ้นลิงก์ไว้ให้แล้วก็ขึ้นชื่อ Facebook ไว้ให้ ก็ลองดูในข้อความด้านล่างละกันเนาะ อันนี้ปีโป้ซื้อมาในราคาน่าจะแบบตัวละไม่เกินร้อยบาท อันนี้น่าจะเก้าสิบบาทหรือหรือร้อยกว่าบาทนี่แหละไม่แน่ใจนะคะปีโป้ก็สั่งมาสองตัวนะคะ และไอเทมต่อไปนั่นก็คือกางเกงยีนสำหรับคนท้องนั่นเองทุกคนอยากรู้ใช่ไหมว่าเป็นแบบไหน นี่เลยกางเกงสำหรับคนท้อง ใส่สบายมากทุกคนเขาจะเป็นแบบนี้นะ เป็นลักษณะกางเกงยีนแบบนี้ แล้วก็ตรงช่วงหน้าท้องเนี่ยจะเป็นผ้ายืดนะคะ แล้วก็ตรงด้านข้างเนี่ยเขาจะเป็นยางยืดแบบนี้ที่เราสามารถปรับไซส์ได้ แล้วก็ข้างหลังก็จะเป็นทรงกางเกงยีนเลย นี่ เป็นทรงกางเกงยีนแบบนี้เลย ก็คือใส่สบายมาก กางเกงคนท้องอันนี้ก็คือสามารถหาซื้อออนไลน์ได้ทั่วไปนะ แต่ถ้าเกิดใครเป็นมือใหม่นะทุกคน ปีโป้อยากให้ไปดูที่ Uniqlo เพราะว่า Uniqlo เนี่ยจะมีชุดสำหรับคนท้อง แต่ก็ไม่ทุกสาขานะ ปีโป้แนะนำให้ไปสาขาเซ็นทรัลเวิลด์นะคะ ก็ลองไปเซ็นทรัลเวิลด์พารากอนดูนะคะ แล้วก็ไปถามเขาดูว่าเอ ชุดคนท้องอยู่โซนไหนอะไรเงี้ยซึ่งตัวแรกเนี่ยปีโป้ก็ซื้อที่ Uniqlo เหมือนกันนะก็คือตัวนี้ นี่ อันนี้ก็คือซื้อที่ Uniqlo นะคะ เพราะว่าปีโป้ไม่มั่นใจในการสั่งออนไลน์ เพราะเราไม่รู้เป็นครั้งแรกไง เราไม่รู้ว่าให้ใส่ออกมาแล้วเป็นแบบไหนฟิตไหมไซส์เราควรจะเป็นไซส์อะไรปีโป้ก็เลยไปลองก่อนที่ Uniqlo นะคะ ตัวนี้ปีโป้ซื้อที่ Uniqlo ราคาประมาณพันต้นๆ หลักพันต้นๆนะ แต่ที่แต่ที่ Uniqlo อ่ะแบบเขาก็จะมีให้เลือกไม่เยอะมาก ส่วนใหญ่จะเป็นแบบกางเกงยีนขาเดฟที่เป็นสีเข้ม แล้วก็เป็นกางเกงสแล็กสีดำไว้ใส่ทำงานไปเลยอะไรเงี้ยปีโป้เนี่ยก็เลยเลือกเป็นกางเกงยีนแบบนี้มานะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบเป็นกางเกงยีนแบบว่า skinny มากๆปีโป้ใส่เป็นไซส์ S นะคะ ตอนนั้นที่ปีโป้ลองเนี่ยปีโป้ก็ลองเป็นไซส์ S แล้วก็พอเรารู้แล้วว่าเราไซส์อะไร เราก็เลยกล้าตัดสินใจสั่งออนไลน์นะคะ ส่วนกางเกงที่ปีโป้ใส่อยู่เนี่ยปีโป้สั่งออนไลน์มาเดี๋ยวปีโป้จะขึ้นชื่อร้านไว้ให้นะ ถ้าเกิดใครสนใจ เพราะว่าใส่ดีมากๆ ใส่สบายมาก ก็คือเป็นอะไรที่แม่ท้องคู่ควรจะมี เพราะว่าบางทีเรารู้สึกแบบเฮ้ยฉันเบื่อในการใส่ชุดเดรสทุกวัน ก็เปลี่ยนมาเป็นใส่กางเกงยีนบ้างอะไรเงี้ย มันก็ทำให้เราได้ใช้ชีวิตแบบว่าเหมือนคนปกติอะทุกคน นั่นแหละก็คือไอเทมเด็ดของปีโป้นั่นเองนะจ๊ะ จบกันไปแล้วกับไอเทมในเรื่องของชุดชั้นในเสื้อพงเสื้อผ้ากางเกงนะคะ ต่อมาเรามาพูดถึงเรื่องของรองเท้ากันบ้างดีกว่า รองเท้าเนี่ยปีโป้แนะนำแม่ท้องให้ใส่รองเท้าที่นิ่มๆสบายๆแล้วก็ support เท้าของแม่ได้ดีนะคะ แล้วก็ใส่แล้วไม่เมื่อย นั่นก็คือ FlipFlop นั่นเองทุกคนปีโป้มีรุ่นนี้ นี่ปีโป้ชอบรุ่นนี้ของ FlipFlop มาก คือมีความไม่แก่ มีความแฟชั่น มีความเก๋ อันนี้คือปีโป้อะซื้อมานานมากแล้วอะแล้วก็แบบไม่ค่อยได้ใส่เลยอะแล้วก็มาได้ใส่ช่วงนี้ก็คือสบายมาก นิ่มเท้ามาก support เท้าแม่ได้ดีมาก แนะนำให้ทุกคนลองไปดูที่ FlipFlop นะคะ อันนี้ก็คือเหมาะกับสายแม่มากๆ และอีกหนึ่งแบรนด์รองเท้านะสำหรับแม่ท้องนะคะ ควรจะใส่รองเท้าที่มันนิ่มๆ ถ้าเกิดใครรู้สึกแบบอยากใส่รองเท้าแบบแฟชั่นอะไรเงี้ยปีโป้แนะนำอันนี้ทาดารองเท้าคู่นี้เลยทุกคนน่ารักมาก แล้วก็มีความแบบสูงนิดนึงนะคะ เป็นสูงส้นตึกแบบนี้ใส่แล้วไม่เมื่อย และที่สำคัญเขามีความนุ่มนิ่มด้วยทุกคนก็คือใส่แล้วแบบนิ่ม support เท้าได้ดีมาก แล้วก็เป็นรองเท้าแบบว่าแฟชั่นได้นะคะ นี่อันนี้คือใส่สบายมาก อันนี้เป็นแบรนด์ที่ปีโป้สั่งจากใน Instagram นะคะ เดี๋ยวปีโป้จะขึ้นชื่อร้านไว้ให้นะ เพื่อนๆก็ลองไปดูไปสอบถามกันได้นะคะ และอีกหนึ่งแบรนด์รองเท้าที่ปีโป้อยากจะแนะนำสำหรับคนท้องนะคะ นั่นก็คือทาดา เบลบิล่านั่นเองนะคะ แบรนด์รองเท้าอันนี้เนี่ยเขาทำมาเพื่อสำหรับคนท้องนะคะ แล้วก็เป็นรองเท้าเพื่อสุขภาพด้วยนะคะ คนแก่ก็สามารถใส่ได้ แล้วก็เป็นรองเท้าที่แบบใส่แล้วนิ่มสบาย support เท้าได้ดีมากๆ เดินกี่กิโลก็ไม่เมื่อย อันนี้ก็คือแนะนำเดี๋ยวปีโป้จะใส่ลิงก์ไว้ให้นะ ก็ลองเข้าไปดูกันได้ปีโป้สั่งออนไลน์นะคะ สั่งแล้วก็เก็บเงินปลายทางได้เลยนะ แล้วก็หรือถ้าเกิดใครสะดวกแบบอยากไปลองอย่างเงี้ย ก็สามารถไปลองได้ที่หน้าร้าน รู้สึกว่าจะมีที่สีลมคอมเพล็กซ์ปีโป้ไม่แน่ใจนะก็ลองไปสอบถามทางเพจเขาดูได้นะคะอันนี้ใส่ดีมากนี่หมวดหมู่เสื้อผ้าและแฟชั่นก็จบไปแล้วเดี๋ยวเรามาต่อกันที่สกินแคร์แล้วก็ของใช้ส่วนตัวต่างๆกันบ้างนะก็มาเริ่มมาที่สกินแคร์กันเลยแล้วกันเนาะสกินแคร์ที่ปีโป้แนะนำแม่ท้องในช่วงแรกๆนะคะในช่วงแบบไตรมาสแรกปีโป้แนะนำให้ใช้ตัวนี้นี่เลยตัวนี้เลยนะคะครีมตัวนี้ปีโป้แนะนำสำหรับแม่ท้องในช่วงไตรมาสแรกนะคะครีมตัวนี้เนี่ยก็คือเป็นครีมที่ไม่มีสารอันตรายใดๆเลยแล้วก็เป็นครีมที่คุณหมอแนะนำด้วยนะคะอันนี้เนี่ยปีโป้ซื้อที่ บูธหรือว่าสันสักอย่างหนึ่งนี่แหละร้านขายยาก็น่าจะมีนะคะก็ลองลองไปสอบถามเขาดูได้ราคาเนี่ยน่าจะอยู่ที่หลอดละประมาณเจ็ดร้อยหรืออะไรปีโป้ไม่แน่ใจนะราคาไม่เกินพันนะคะอันนี้ก็คือสามารถแบบทาโบกหน้าไปได้เลยเป็นครีมที่แบบเบสิกมากๆถ้าเกิดใครที่แบบท้องในช่วงไตรมาสแรกๆแล้วก็แบบกลัวในการใช้ครีมต่างๆปีโป้แนะนำตัวนี้ใช้ไปได้เลยจ้ะแต่สำหรับแม่ท้องที่มีทุนทรัพย์หรือว่ามีกำลังซื้อปีโป้แนะนำตัวนี้นี่จ้ะลาแม The New Concentrate ตัวนี้ บอกได้คำเดียวว่ามันดีมากมันเลิศมากสำหรับแม่ท้องมากๆคือช่วงที่ท้องเนี่ยแม่ผิวแม่ท้องเนี่ยจะเป็นผิวที่ sensitive กว่าคนปกติทั่วไปเอะอะอะไรก็ผื่นขึ้นผดขึ้นสิวขึ้นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมตัวนี้ช่วยชีวิตได้ดีมากทุกคนเป็นอะไรที่แบบ confirm เลยว่าคนท้องใช้ได้นะคะลาแมตัวนี้ก็คือ perfect เรียกได้ว่าเป็นฮีโร่ของปีโป้ในดวงใจเลยอันนี้คือแบบรักมากรักที่สุดแล้วนะคะอันนี้คือแบบที่สุดแล้วจริงๆถ้าเกิดใครมีแบบกำลังทรัพย์นะก็คือฟาดขวดนี้ไปได้เลยนะจ๊ะขวดนี้ก็ราคาแบบหลักหมื่นแต่ก็คือ มันดีอ่ะทุกคน มาต่อกันเรื่องของกันแดดกันบ้างนะคะกันแดดปีโป้ใช้ตัวนี้ทุกคนนี่อันนี้ก็จะเป็นกันแดดที่ปีโป้ใช้ในช่วงท้องนะคะก็คือเป็นกันแดดที่บางเบาแล้วก็ไม่เหนอะหนะมากนะคะเป็นกันแดดแบบน้ำนะคือคนท้องเนี่ยผิวหน้าเนี่ยจะไวต่อแดดมากๆเลยเอะอะก็คือแบบเอาละจ้ะฝ้าขึ้น กระขึ้นใดๆก็คือต้องทากันแดดเอาไว้เลยอันนี้ก็คือเป็นกันแดดที่ปีโป้ทากับหน้านะจ๊ะหมดแล้วในหมวดของสกินแคร์นะเพราะว่าปีโป้จะไม่ค่อยได้ใช้อะไรเยอะสำหรับช่วงที่ตั้งท้องอยู่จะใช้เพียงแค่ตัวใดตัวหนึ่งอย่างเดียวไปเลยนะคะมาต่อกันที่ไอเทมต่อไปในเรื่องของผิวหน้าท้องกันบ้างนะผิวหน้าท้องปีโป้ใช้ตัวนี้ Endota Organic นะคะตัวนี้เนี่ยจะเป็นครีมทาหน้าท้องสูตรเข้มข้นมากๆทุกคนเนื้อครีมเขาจะมีความแบบเข้มข้นเข้มข้นนะคะปีโป้ใช้หมดไปแล้วหลอดหนึ่งอันนี้คือจะเริ่มหลอดที่สองแล้วนะคะก็คือทาโบกไปเลยแนะนำให้โบกตั้งแต่เช้ากลางวันเย็นมีเวลาก็คือโบกเผื่อไว้เลยและที่สำคัญห้ามลืมเด็ดขาดก็คือต้นขา ห้ามลืมทาต้นขาเป็นอันขาดแล้วก็พวกนมต่างๆนะทุกคนเพราะบางทีเราไม่รู้ว่าส่วนไหนเราขยายใช่ไหมเราคิดว่าเออขยายแต่หน้าท้องทาแต่หน้าท้องอย่างเดียวเลยจ้ะไม่ใช่นะทุกคนทาหน้าท้องต้นขาสะโพกหน้าอกนั่นแหละโบกไปเลยนะคะตัวนี้ปีโป้ก็จะโบกในสัดส่วนที่ กลัวว่ามันจะแตกนะคะเพราะว่าอันนี้เนี่ยราคาค่อนข้างสูงราคาจะอยู่ที่ประมาณพันต้นๆนะคะปีโป้ก็จะใช้อย่าง ประหยัดแล้วก็จะใช้ในส่วนที่จำเป็นจริงๆส่วน body ต่างๆของปีโป้แขนขาอะไรเงี้ยลำตัวปีโป้ก็จะใช้ครีม oil ธรรมดานะอันนี้ก็ปีโป้ก็ใช้เป็นโลชั่นของน้ำมันมะพร้าวนะคะอันนี้ก็คือสามารถชโลมได้ทั้งตัวไปเลยโบกไปได้ทั้งตัวเลยอันนี้ก็คือราคาแบบหลักร้อยกว่าบาทนะคะแล้วก็ตอนนี้เหมือนเขามีมีโปรโมชั่นซื้อหนึ่งแถมหนึ่งหรืออะไรสักอย่างก็ลองไปดูที่ บูธวสันต์กันได้เนาะพวกโปรโมชั่นอะไรพวกนี้นะคะมาต่อที่ไอเทมเด็ดมากๆเวลาที่อาบน้ำนะคะแม่ท้องทุกคนจะต้องเจอยิ่งแบบท้องใหญ่แล้วเนี่ยจะเริ่มรู้สึกฉันก้มตัวไปถูขาไม่ได้แล้วเพราะฉะนั้นจะต้องมีไอเทมนี้ฮาดา แปรงขัดแบบนี้เลยทุกคนเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับแม่ท้องมากๆเพราะว่า เราไม่สามารถก้มลงไปถูขาของเราได้แล้วแล้วเราก็ไม่สามารถแบบว่าเอื้อมไปในจุดที่มันแบบถูไม่ถึงอะเพราะฉะนั้นสิ่งนี้คือต้องมีสำหรับแม่ท้องนะจ๊ะเตรียมเอาไว้เลยอันนี้เนี่ยปีโป้ซื้อที่ ร้านหกสิบบาทอะแต่ไม่ใช่ไดโซะจำไม่ได้มินิโซมั้งหรืออะไรสักอย่างอันนี้ก็ดีเหมือนกันนะแต่ปีโป้รู้สึกว่ามันไม่สะใจอะปีโป้ก็เลยไปซื้ออันนี้มานะคะอันนี้ก็คือจะเป็นขนแปรงแบบค่อนข้างที่จะหยาบนิดนึงก็คือปีโป้เป็นคนแบบว่าชอบแบบขัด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 ผิวอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็จะขัดได้มันกว่านะคะ สะใจมากอันนี้ถูขาไปเลย โอ้ยสะใจสะใจ นั่นแหละอันนี้ก็คือไอเทมที่แม่ท้องจะต้องมีนะจ๊ะจำเป็นมากๆซื้อเตรียมเอาไว้เลยเพราะว่าท้องยิ่งใหญ่เรายิ่งขัดตัวไม่ถึงก้มไม่ได้เพราะฉะนั้นอันนี้จำเป็นมากจ้ะมาต่อกันที่ไอเทมติดกระเป๋าของปีโป้เป็นไอเทมเด็ดที่ขาดไม่ได้เวลาออกไปข้างนอกจะต้องพกติดกระเป๋าไว้ตลอดเวลานั่นก็คือ <laughs> งงใช่ไหมคืออะไร มันคือถุงปัสสาวะทุกคนอ่ะใครไม่ท้องไม่รู้หรอกก็คือคนท้องจะมีอาการปวดฉี่ตลอดเวลาจะฉี่บ่อยแล้วแล้วบางทีมันเกิดอาการฉุกเฉินอะเช่นบางทีปีโป้อะขับรถอยู่รถติดอะไรเงี้ยแล้วแบบปวดฉี่อ่ะอันนี้ก็คือช่วยได้นะคะอันนี้คือจะเป็นถุงปัสสาวะโดยเฉพาะของเขาเลยจะเป็นลักษณะแบบนี้อันเนี้ยปีโป้ซื้อที่โฮมโปรนะทุกคนก็คืออยู่ดีเดินผ่านโฮมโปรแล้วก็แบบอ่ะมีถุงปัสสาวะขายซื้อเลยจ้ะเขาจะมีหลากหลายหลากหลายแบบมากเลยนะปีโป้ก็ซื้อแบบนี้มาเพราะว่ามันถูกสุดนะแล้วก็ตรงเนี้ยข้างล่างอ่ะเขาจะมีเจลแบบซึ่งมันทำให้เวลาเราฉี่ไปแล้วว่าฉี่มันจะไม่เป็นน้ำฉี่มันจะเป็นเหมือนเจลลี่เจลลี่อะไรเงี้ยก็คือสะดวกสบายไม่เลอะเปื้อนแล้วก็ตรงนี้ก็คือสามารถแบบว่า match กับน้อง พอดีเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่หกเลอะเทอะนะคะแล้วก็เขามีซิปล็อกให้เราด้วยซึ่งตลกมากปีโป้ซื้อถุงนี้มาเพื่อที่จะบอกว่าเอาไว้แบบไว้ฉี่บนรถหรือแบบเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินใช่ปะแต่ครั้งแรกที่ใช้คือใส่อ้วกจ้าคือปีโป้แพ้ท้องหนักมากช่วงแบบว่า สามสี่ เดือนอะก็คือถุงนี้ก็คือใช้ใส่อ้วกตลอดเวลาเพราะฉะนั้นถุงนี้ยังไม่ได้ใช้ใส่ปัสสาวะเลยที่ผ่านมาคืออ้วกจ้ะ <laughs> เพราะฉะนั้นก็คือจำเป็นสำหรับแม่ท้องมากๆนะคือมันมันเหมาะสำหรับเหตุการณ์ฉุกเฉินเช่นแบบจะอ้วกอยู่ดีก็แบบอยากอ้วกขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็คือช่วยได้นะคะก็คืออันนี้ก็คือช่วยชีวิตรวมถึงในการปวดปัสสาวะด้วยอันนี้ก็คือช่วยมากอันนี้คือปีโป้แบบพกติดกระเป๋าไว้เลยอะ่ะเออและสิ่งต่อไปที่ทางเราพกติดกระเป๋าเอาไว้เลยนั่นก็คือ ทาดาสเปรย์แอลกอฮอล์ค่ะคือจำเป็นมากๆก็คือช่วงนี้ใครๆก็รู้อยู่ว่าช่วงโควิดใช่ไหมปีโป้ฉีดทุกสิ่งทุกอย่างและที่สำคัญพกไปในห้องน้ำฉีดพวกบอกว่าก่อนที่เราจะนั่งชักโครกอะทุกคนฉีดไปเลยจ้ะเพราะว่าแม่ท้องเนี่ยไม่สามารถแบบ squat บนชักโครกได้ปกติอะเออไม่รู้ทุกคนเป็นปะปกติเวลาปีโป้เข้าห้องน้ำใช่ไหมปีโป้จะ squat ในการนั่งในการแบบนั่งชักนั่งนั่งชักโครกอะจะไม่เอาก้นไปโดนไปโดนที่นั่งอะแต่ด้วยความที่เราท้องไงเราไม่สามารถ squat แบบนั้นได้แล้วเราก็เลยต้องใช้สเปรย์แอลกอฮอล์นี่แหละฉีดฝารองนั่งก่อนแล้วก็เช็ดให้สะอาดแล้วก็นั่งแมทลงไปได้เลยอย่างสบายใจนะคะอันนี้ก็คือเป็นอะไรที่จำเป็นมากสำหรับแม่ท้องปีโป้พกแบบขวดใหญ่ๆไปเลยนะเพราะว่าขวดเล็กๆเนี่ยแป๊บเดียวก็หมดก็คือนี่จำเป็นมากๆในการพกติดกระเป๋านะคะแล้วที่สำคัญสำหรับแม่ท้องก็คือ ยาดมยาหม่องจ้ะพกติดตัวไว้เลยเราไม่รู้ว่าเราจะหน้ามืดตอนไหนเราไม่รู้ว่าเราจะเวียนหัวตอนไหนก็คือพกไปทุกสูตรที่มีนะคะเป็นสูตรน้ำมันเขียวแล้วก็สูตรแบบยาดมคุณเปรมอะไรอย่างนี้คือปีโป้ก็แบบพกติดไว้เลยคือชอบมากๆต้องมีพกติดกระเป๋าไว้เลยสำหรับแม่ท้องนะจ๊ะแล้วอันนี้อยากจะบอกว่าสำคัญมากๆสำหรับแม่ท้องช่วงแรกๆอ่ะจะมีอาการแบบว่าแพ้เยอะเช่นสมมุติแบบว่าไปเที่ยวตามต่างจังหวัดเนี่ยแมลงสัตว์กัดต่อยอะไรเงี้ยอันนี้ก็คือสามารถช่วยบรรเทาได้นะทุกคนอันนี้คือช่วยชีวิตปีโป้ได้เยอะมากคือแต่ก่อนปีโป้ไม่เคยแพ้ยุงเลยก็คือยุงกัดก็คือไม่ได้เป็นอะไรฉันแบบฉันฉันด้านพอหนังหนังหนังฉันแบบมีความหนาแต่พอท้องปุ๊บโอ้โหแพ้อะไรงงมากขนาดยุงยังแพ้เลยอันนี้ก็คือแต้มไปได้เลยนะคะมันก็จะยุบลงแล้วก็ไม่ทำให้เกิดอาการอักเสบนะอันนี้ <laughs> ชอบพูดแล้วก็ขอดมหน่อยแล้วกัน <sighs> ชื่นใจโอเคแล้วสิ่งต่อไปที่แม่ท้องควรจะมีนั่นก็คือ พัดจ้า <laughs> อันนี้ก็คืออาจจะไม่จำเป็นทุกคนนะแต่คือปีโป้บางทีอากาศเมืองไทยมันร้อนเวลาเราออกไปข้างนอกเนี่ยบางทีแบบโอ๊ยฉันหายใจไม่ออกจ้ะฉันก็รู้สึกแบบต้องพัดแหละต้องแบบเพิ่มออกซิเจนให้กับตัวเองพัดนี่ก็คือจะช่วยได้นะช่วยคู่กับยาดมนะคะอันนี้ก็คือเป็นของที่แบบคู่กันติดกระเป๋าเอาไว้เลยที่ปีโป้มีและจำเป็นมากๆก็คือพัดยาดมพัดยาดม ครบแล้วนะคะและทั้งหมดนี้ก็คือไอเทมเด็ดๆที่แม่ท้องควรจะมีนะจากประสบการณ์ของปีโป้นะทุกคนทุกคนก็ลองไป ลองไปวิเคราะห์กันดูนะว่าอันไหนจำเป็นไม่จำเป็นนะไม่จำเป็นจะต้องแบบตามปีโป้ทั้งหมดก็ได้นะคะแต่ปีโป้ก็เคาะมาให้แล้วว่าอืมสิ่งเนี้ยแหละมันจำเป็นจริงๆสำหรับแม่ท้องนะคะสำหรับแม่ท้องมือใหม่แล้วกันเนาะโอเควันนี้ปีโป้ก็คลิปในวันนี้ก็จะประมาณนี้ละกันเนาะแล้วก็สำหรับใครมีคำถามอยากจะมาถามปีโป้นะหรือว่าเฮ้ยปีโป้ลองใช้อันนี้ไหมแนะนำอะไรก็สามารถแนะนำมาได้นะคะแล้วก็มาพูดคุยกับปีโป้ได้นะแม่เหงาแม่อยากคุยแม่อยากตอบคอมเมนต์อะไรอย่างนี้โอเคก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะต้องไปจริงๆแล้วนะจ๊ะเพราะว่าตอนนี้หิวแล้วนะคะแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามปีโป้ทุกช่องทางเลยนะคะไม่ว่าจะเป็น Instagram Facebook รวมถึง YouTube ด้วยนะจ๊ะกด Subscribe กันแล้วหรือยังกดเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยละกันเนาะวันนี้ลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะจ๊ะบ๊ายบาย